ขึ้นไปรอยพระพุทธบาทนะครับ ครับนี่นะฮะก็ จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ กับส่วนนี้นะฮะส่วนที่มองเห็นตรงนี้นะฮะคือ เป็นโรงปฏิบัติธรรมนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ ตรงนี้จะมี พระพุทธพระยืนอยู่นะครับ ครับส่วนที่ผมให้ดูตรงนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของวัดนะครับที่เห็นตรงนี้นะฮะ ก็ยังมีการก่อสร้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะฮะ ก็ วันนี้ค่อนข้างจะถ่ายยากสักนิดนะฮะเพราะว่า ค่อนข้างจะย้อนแสงตะวันนะครับ ครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับครับจุดนี้นะฮะก็จะเป็น เป็นสะพานเป็นทางเดินพญานาคนะครับ ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับนี่นะฮะก็เป็น พญานาคสองตัวนะครับอยู่สองฝั่งนะครับ ก็ทางเดินนี่ก็บันไดนี่ก็หลายขั้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ก็ ทางเดินนี่นะก็จะเดินสบายนะครับ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะที่มานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็จะเป็นวันจันทร์นะครับมัน คนค่อนข้างจะไม่มีนะครับค่อนข้างจะเงียบสงบนะฮะ นี่นะฮะเป็นบรรยากาศ ทางที่เราจะขึ้นไป ชมรอยพระพุทธบาทที่ ทางเดินนะฮะเขาก็จะเป็น เออเป็น เรียกว่าบันไดพญานาคดีกว่านะครับ จะเป็นบันไดพญานาคนะครับ ก่อพื้นนี่นะฮะก็จะ ปูด้วยกระเบื้องนะฮะ ก็สภาพแบบนี้ผมคิดว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนตกนี่นะฮะก็ ดูแล้วน่าจะเดินลำบากนะครับลื่นนะฮะ ก็สองฝั่งนี้นะฮะก็จะ มีรายชื่อผู้บริจาคอยู่นะครับ นี่นะฮะก็ จะมีรายชื่อผู้บริจาคนะครับ ก็จุดนี้นะฮะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สองท่อนนะฮะบันไดนะครับ อีกนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ คือเศียรของพญานาคนะครับ ช่วงที่สองนี้นะฮะก็จะมีสองหัวสามหัวนะครับ นี่นะครับช่วงแรกที่เราเดินผ่านมานี้นะฮะก็จะมีทั้งหมด มีทั้งหมดห้าหัวนะครับ ห้าเศียรนะครับ ก็คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวสักนิดนะครับ อยู่ข้างบนนู่นนะฮะ ก็ใกล้จนจะถึงแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ส่วนใบไม้แห้งๆนี่นะฮะ ก็จะสังเกตเห็นตามทางเดินนี่นะฮะ ก็จะเยอะทีเดียวนะครับ เป็นวันที่ทำงานกันนะฮะ ครับส่วนนี้นะฮะก็จะเป็น ส่วนที่มา จุดธูปเทียนขอพรนะครับ ก็จะมีเสียงโชคเสียงทายนะฮะ มีเซียมซีอยู่นะครับ ครับนี่นะฮะก็ ก็จะมีใบเซียมซีให้ เสียงทายเสียงโชคนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ ครับเขาจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนทางลงนะอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ ก็จะมีระฆังนะฮะ ส่วนนี้นะฮะจะมี พระพุทธตั้งอยู่นะครับ ใครที่ขึ้นมานะฮะก็ มาสักการะบูชาก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปรอยพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรอสักแป๊บสักแป๊บนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนที่ฝานะฮะ ก็จะมี พญานาคนะครับ ครับก็จะถึงแล้วนะครับ อยู่ด้านบนนี้นะเขา เขาจะปิดล็อกไว้นะครับ ก็ สามารถเข้าไปได้นะครับ อันนี้นะฮะคือ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ ครับนี่ฮะบรร บรรยากาศภายในนี่นะครับก็ จะประดับประดาไปด้วย รูปภาพรูปภาพต่างๆนะครับ ก็มีความสวยงามทีเดียวนะครับ ครับก็โอเคนะครับ